หากใครสนใจเติมเกมต้อง Luckin Coins เติมได้ทั้งระบบ iOS และ Android จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดร้านบริการ 24 ชั่วโมง ประหยัดปลอดภัยเติมไวต้อง Luckin Coins ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ โอ้โห ทุกคนครับ ผมเจอทีมสุลต่านครับ ทุกคนดูค่าพลังรวมของทีม 3,292 โอ้โห ตัวสำรองไม่มีแล้วครับ 105 มีแต่ 106 ทั้งนั้นเลยทุกคน โอ้โห เรียกว่าพี่แกเนี่ย มีแพ็คไหนออกมาแบบตึงๆ พี่แกจัดเรียบนะทุกคน โอ้โห ดูทีมผมก็ไม่น้อยหน้าครับ แต่ว่าสำรองผม จะสู้เขาไม่ค่อยได้เท่าไหร่ทุกคน <laughs> ทีมพี่แกแม่ง106ทุกตัวเลยทุกคน โอ้โห ดูดิ ยอมเลยทุกคน ไป เราก็อย่าไปหยองนะทุกคน เราก็ไปสู้กันในเกมเลยครับ มา ลุยๆโอเคครับ เราก็มาอยู่กันในเกมนะทุกคน โอ้โห ผมบอกเลยว่าสนามของผมโคตรเฟี้ยวเลยทุกคน มาครับก็เป็นฝั่งผมได้เริ่มก่อนนะครับเปเล่ มาที่มาเกเล่ครับฟานไดเปาโลมาดินี่ฮะ แล้วเปาโล หาช่องฮะแล้วยังไงฮะ แล้วเตียงขึ้นมาครับโอ้โหมาเชลปาตินี่ครับเดี๋ยว 1-2 ครับกับเปเล่แล้วเปเล่เห็นช่องครับยกมาที่ลุมมินิเก้ยังไงโอ้โหไม่ได้ทุกคน ยังไงลุมมิเก้ยังได้มันอยู่แล้วยกขึ้นมาที่เปเล่ไม่ได้ทุกคนโอ้โหเสียดายมากครับลีดิกสันยังเติมเข้ามาอยู่ฮะแล้วเปิดบอลขึ้นมาครับไม่ได้ลูกนี้ฟานไดเขายังดักไม่ได้ทุกคน แล้วฟานไดผมครับหมกตั้งขึ้นมาครับมากันเล่แล้วมิเชลเบรนี่ครับติดแพทริกเวียร่าฝั่งตรงข้ามครับเป็นฝั่งทีมสุลต่านครับได้ขึ้นมาเหมือนเดิมมาครับเปเล่แล้ว มาที่เมสซี่ฮะเมสซี่เข้ามาที่ลุมแล้วลุมติดมาคาเลเล่ครับมาคาเลเล่ยังไงยกเข้าไปทางซ้ายครับโอ้โหยังติดลุมมินิเก้อยู่ครับคนเปเล่แล้วเมสซี่ปั่นไหมแล้ว double touch ปั่นโอ้โหรับนิ่มๆเดี๋ยวคนปีเตอร์ชไมเคิล มาฮะ ปีเตอร์โยนบอลขึ้นมาครับที่ลีดิกสันแล้วลีดิกสันยาวขึ้นมาที่เมสซี่ครับ แล้วมาที่มาคาเลเล่ฮะออกซ้ายไปที่ฟันไดฟันไดออกไปที่มาดินี่ครับแล้วจ่ายเข้ามาตรงกลางครับพาตินี่ พาตินี่เห็นช่องหรือเปล่าแล้วม้วนๆอยู่ครับอยู่ที่เปเล่แล้วลูกนี้ลุมมินิเก้ม้วนออกมาที่ ไม่ผ่านฟิลิปลามทุกคนแล้วเขายกขึ้นมาครับ มาที่เมสซี่ยังติดเปเล่อยู่ครับส่งกันไม่ดีแล้วโอ้ลูกนี้เวล่าครับยืนปักหลักตรงกลางทำหน้าที่ดีครับแล้วมาเกเล่ไม่น้อยหน้าครับ เอาบอลมาได้ที่ลุมมินิเก้แล้วลุมมินิเก้ครับเลี้ยงจ่ายเข้ามาครับด้านในแล้วมิเชลโอ้โหไม่เข้าใจกันกับเปเล่ทุกคนแล้วเมสซี่ขึ้นมาครับแล้วเมสซี่ยังไงลูกนี้ลุมติดมาเทอุสครับแล้วปาเล่ครับของผมครับแล้วยาวขึ้นไปครับค่าพลังน้อยแต่ว่ามีประสิทธิภาพครับมาฮะเปเล่ฮะแล้วจ่ายขึ้นมาที่โอ้โหกาเลเบลครับลูกนี้ยังตั้งตัวไม่ทันได้ยิงถนัดเท่าไหร่ทุกคนโอ้โหลูกนี้เสียดายมากครับทุกคน แล้วโกเขาเซตมาใกล้ๆครับฟานไดเขากล้าเล่นจริงๆทุกคนมาครับทีมสุลต่านขึ้นมาบ้างครับแล้วลูกนี้มีซ้ายมีขวาทำไงเปเล่ออกซ้ายมาครับที่ลุมมินิเก้ครับเอ็มบัปเป้แล้วลุ่มโอ้โห ยังติดปีเตอร์ชไมเคิลผมครับโอ้โห โอเคครับเป็นลูกเตะมุมของฝ่ายตรงข้ามครับ อยู่ที่บอลคือฟิลิปลามครับนี่ผมก็พยายามกันด้านในไว้ทุกคน ดูว่าเขาจะมีลูกสูตรหรือเปล่าผมกดเกมรับไว้1ขีดแล้วยังไงฟานไดครับมงไม่ถนัดเท่าไหร่ครับแล้วผมเคลียร์ออกมา มาอยู่ที่โรเบโตคาร์ลอสครับส่งเข้าในมาที่เมสซี่ครับยังติดมาคาเล่อยู่ครับแล้วผมยาวขึ้นมาครับโอ้โหติดเมสซี่อยู่ครับจ่ายกันไม่ดีแล้วลูมินิเก้ครับฟิลิปลามแล้วโรนัลดินโญ่ยังไงฮะมีความพิ้วมีความคล่องแล้วยังไงโอ้โหติดมาที่อุดครับมาที่อุดบอกว่ามึงอย่าลีลาดิหำแล้วเปเล่ครับขึ้นมาลูกนี้ยกไปที่กาเลตเบลแล้วฟานไดยังเคลียร์ไว้ได้ทุกคนแล้วส่งเข้ากลางมาครับบอกเลยไม่ได้พักหายใจทุกคนบุกกันอย่างเดียวแล้วโรนัลดินโญ่ครับ แล้วเข้ายังไงปุ๊บคึงมาออกซ้ายครับแล้วโรเบโต้โอ้โหยังติดลีดิกสันฝั่งผมนะเป็นฝั่งเขาได้เตะมุมอีกแล้วครับ โอเคครับมาดูเตะมุมกันต่อทุกคนโอ้โหผมบอกเลยทีมสุลต่านบุกผมไม่ยังแล้วเปิดขึ้นมาลูกนี้ยังไงฟานไดไม่ถนัดแล้วโอ้โหใครอยู่ โอ้โหใครอยู่ ตรงนั้นเนี่ยโอ้โห ช่วยชีวิตผมไว้ได้เลยทุกคนเมื่อกี้อ่ะโอ้โหใครว่ามาคาเลเล่หรือตูลาม เชี่ย โอ้โหครึ่งแรกยังเซฟสกอร์ผมได้นะ0-0นะครับเกือบไปแล้วทุกคนโอ้โหใครไปยืนเกะกะตรงนั้นเนี่ย <laughs> มาฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัวไหนแทนดีว่า มาครับอยู่ที่ครึ่งสองครับฝั่งตรงข้ามได้เริ่มก่อนนะทุกคนแล้วเปเล่ผมดักได้ไหมไม่ได้ฮะทุกคนแล้วลูมินิเก้ครับ ส่งไปเมสซี่ครับเมสซี่ที่เรียตูลามครับเขาพยายามเพิ่ม speed บอลในการเล่นครับแล้วโรนัลโญ่เข้ากลางมาครับแล้วเปเล่ครับ1-2โอ้โห1-2สามเหลี่ยมครับแล้วเมสซี่ครับโอ้โหยังติดมิเชลปาตินี่ครับแล้วผมทำการสวนนะทุกคนมาที่ลุมมินิเก้แล้วลุมมินิเก้ไปลุมมินิเก้ไป แล้วไปไงแล้วไปแล้วปาดเข้ากลางมาที่เปเล่แล้วเปเล่ปั่นลูกนี้โอ้โห ของเขาในประตูยังเหนียวทุกคนแล้วเขาสวนมาอย่างรวดเร็วนะครับทีมสุลต่านนะแล้วยาวขึ้นมาไหมไม่ครับยังล็อกล็อกล่อๆแล้วพาไปที่ล่อๆเดี๋ยวที่ลับๆครับทุกคนโอ้โหไม่ใช่แล้วทุกคนมาที่กาเลตเบลแล้วเปเล่ขึ้นมาที่กาเลตเบลครับแล้วกาเลตเบลมีความเร็วไหมความเร็วมีครับความเร็วมีความเร็วมีแล้วปาดเข้าในแล้วยังไงโอ้โหยังไม่ได้ทุกคนเอ้าแล้วกาเลตเบลทำไรโอ้โห เสียดายสุดๆเลยทุกคน ลูกนี้สมกึกสมกักกันอยู่ตรงขวาครับแล้วมาติอุส โยนบอลให้ใคร ให้เปเล่ฮะแล้วเปเล่ยกขึ้นมาครับไม่ได้แล้วมาติอุส ส่งคืนมาที่ลีซันครับแล้วมาที่มิเชลปาตินี่ครับส่งที่มาการเล่โอ้โหปีเตอร์ชเมเคิลรับเหนียวแล้วทุกคนแล้วยาวขึ้นมาที่ลูมินิเก้ครับแล้วลูมินิเก้มาที่เปเล่แล้วเปเล่ขึ้นมาไงครับฟิลิปลามยังติดมากาเลเล่ฝั่งผมอยู่แล้วมากาเลเล่ส่งมาครับแล้วลุมว่างหรือเปล่าทุกคนลุมว่างแล้วปาดเข้ามาที่กาเลตเบลเรียบร้อยสุลต่านโดนแล้วทุกคนบ่อน้ำมันระเบิด <laughs> เป็นกาเลตแบรี่นะครับทำประตูขึ้นนำไปได้ในนาทีที่ 63ทุกคนโอ้โหลูกนี้ต่อกันสวยจัด ประหลัดบอก <laughs> ดูครับว่าฝ่ายตรงข้ามจะแก้เกมยังไง ดูเหมือนว่าเขาจะต้องการขยับกองหน้านะครับ ไป โอ้โห แต่ว่าดูทีมพี่แกยังไงแม่งทีมก็โหดโหดนะทุกคน ดูทุกตำแหน่งนี้คือ full ทุกตำแหน่งเลยทุกคน คือพูดง่ายๆอ่ะไอ ตัวของภาคที่แล้วที่เก่งๆอ่ะพี่แกมีทุกตัวนะครับ <laughs> สำหรับพี่คนนี้นะ ตัวเก่งๆพี่แกมีทุกตัวดูเรียงไล่เรียงมาจากตัวสำรองเนี่ยโรนัลโด กาเรตเบล ซาร่า จูดเบลลิงแฮม หลุยส์ซัวเรส เอโต้อะไรแบบนี้ โอ้โห พี่แกมีทุกตัวครับ ตัวโหดๆของแกเนาะต้องยอมใจพี่แกเลยสุลต่านของจริง มาครับมาดูต่อข้างหลังฮะ
Manchester United can now introduce the first of their substitutes.
มาดูว่า เขาจะแก้ เกมมาแล้ว รูปเกมจะดีขึ้นไหมครับ มาฮะ
So we have the first goal.
อยู่ที่โรเบโตคาร์ลอสครับโรเบโตคาร์ลอส
Look, experienced voices need to be heard now, along with
ยาวขึ้นมาที่โยน ครับครับโอ้โหติดมาคาเลเล่ฝั่งผมอยู่
good purpose and urgency,
แล้วมาคาเลเล่ทำ หน้าที่ได้อย่าง
and they can get right back into this.
ดีเลยนะเกมนี้ แล้วตุลามไม่ใช่ตุลามดิมาคาเลเล่ตุลามเนี่ยครับ แล้วมาคาเลเล่ครับเล่นกัน ง่ายๆฮะแล้วออก
Peter, they're leaving nobody guessing now.
ขวาครับโอ้โหพลาดนะทุกคน
This is a decisive attempt to go further in front.
แล้วหลุยส์ ซัวเรสครับ ซัวเรสเข้ามาตรงกลางที่เมสซี่แล้วเมสซี่เล่นกันง่ายๆแล้วเปเล่ยังไง
And this is Pele!
double touch แล้วโหยังติดผมอยู่นะ ทุกคน
Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks.
เกือบไป แล้วทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ย มาอยู่ที่เวล่าครับ
Cruyff,
แล้วเวล่าส่งมา ที่
closing in on the last quarter of an hour.
เมสซี่ครับเมสซี่ยังติดมาติอุสอยู่ครับโอ้โหกอง
That's exactly what they need to keep doing.
กลางของผมที่ทำ หน้าที่ได้ดีมากคนแล้วยาวไม่
Carry on plugging away and eventually you might just get that little break.
ได้ทุกคนฟานได ติด อยู่ครับแล้วออก ขวามาครับมาดินี่ยังเก็บไว้ได้ครับทุก
They're coming again and again.
คนแล้วส่งซ้ายมาครับติดเมส ซี่ฮะ
I think they just have to keep forcing the issue and they'll get clinical.
แล้วมาดินี่ยังไงจะแก้ตัวครับแล้วมา กาเลเล่ครับส่งมาครับแล้วม้วนโอ้โหไม่ผ่านเมสซี่ทุกคน แล้วเมสซี่ มาตรงนี้ครับแล้วกันเลยเบลปั่นโอ้โห
And this is Bale. Chance to shoot! It's in!
โดนเลยทุกคน
Right back in it!
สมกึกสมกักกันอยู่
Almost no time remaining!
ตรงกรอบเขตโทษฝั่งผมแล้วสุดท้ายผมโดนจนได้ทุกคนโอ้โหอะไรวันนี้
He made it happen.
โอ้โห
Squeezed through with sheer will
มาครับ ผมก็ต้องไม่ย่อท้อทุกคน
and considerable accuracy.
เราก็ต้องตีคืนให้ได้ทุกคนมาดูครับว่า
Yeah, Peter, I think we've got to give the keeper some slack here because
ผมจะตีได้ไหมเอาลูกนี้เอา ติดพาติกเวลาแล้วไงโอ้โหเป เล่เกือบได้โฉบ
greatest view of that,
ทุกคน
but you've got to give the scorer his due as well.
แล้ว มาที่ปีเตอร์ชไมเคิลครับแล้ว
He had that sharpness of mind and a clinical edge.
ยาวขึ้นมาที่ไข่ไม่ได้ครับแล้วเมสซี่ฝั่งเขาเก็บไว้ได้ครับทุกคนอันตรายแล้วผมบอกเลยนะจังหวะนี้
Has certainly made things interesting.
มาครับนาทีที่ 80 แล้วด้วยแล้วโยนครับมาที่เมส
Manchester United really can sense it now.
ซี่แล้วเมสซี่ครับ นิ่งๆอยู่ฮะแล้ว
This game is theirs to win.
โยนครับเมสซี่เล่น กัน 3 คน
They just need to step it up
สามเหลี่ยมฮะแล้วเป เล่
and force the issue.
เมสซี่ครับโอ้โหยังไงโอ้โหผมยังเอาไม่ได้ ทุกคน
Well, that might be that, Peter.
แล้วมาดินี่พยายามจะ
Maybe both sides just going to have to settle for the draw.
สวนครับ นาทีที่ 88 โอ้โหแล้วใครจะสวนใครกันแน่เนี่ยทุกคนแล้วเมสซี่เมสซี่เมสซี่ยังไงยิกยักยิกยักแล้วยังไงโอ้โหผมยังได้ทุกคนแล้วม้วนโอ้โห เฉียดนะทุกคนโอ้โหเกือบตาย เกือบร้องทุกคนผม
Well, that would have scored question.
โยน ไปแล้วทุกคน
The keeper had it stayed on target.
พยายาม เล่นเกมบุกแล้วฝั่งเขาก็กดเกมบุกมา2ขีดแล้วไงโอ้โหแล้วฝั่งเขาได้ทุกคน
Could pick it up.
มาครับแล้วมาดีนี่ผมมาที่พาตินี่แล้วยาวมาที่ลูมินิเก้เอาโอกาสมาแล้วทุกคนเร็วกาเลตเบลลงโลกไปเรียบร้อย <laughs> สุลต่าน บ่อถังขี้เลยทุกคนระเบิดถังขี้ทุกคนไม่มีบ่อน้ำมันแล้วมีแต่ถังขี้ โอ้โห แล้วจบไปครับโอ้โหผมชนะมาได้ทุกคน โอ้โหอย่างเหนื่อยนาทีบาปทุกคนโอ้โห โอ้โหถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ผมด้วย Allaround นะครับผมบอกเลยว่าเจอทีมค่าพลังที่แบบสูงที่สุดที่ผมเคยเจอเลยนะแม่งโคตรโหดเลยทุกคนแบบทุกตัวที่แกมีเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ meta ทุกตัวครับ ฝั่งตรงข้ามนะก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบใจไงก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอีกก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย